วันนี้นี่ตัวนี้ Corolla หัวฉีดนะครับ 29,999 บาท โอ้โห ราคาเรียกได้ว่าไม่เกิน 30,000 นะครับ ก็พามาดูสภาพรถนะครับ ก็สภาพรถก็ตามรูปครับ น่าจะมีอายุหน่อยเนาะ แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยก็ตามปีรถ แต่ว่าโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะ เรียกว่ายังโอเค คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่เขาติดลำโพงเสริม <coughs> มีรอยค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นตัวไฟตรง คืออันนี้เน้นใช้งานนะ ผมว่าเอาไปก็โอเคคุ้มอยู่เนี่ย คือจากที่เห็นนะ ไม่ได้ปิดไม่ได้หมกเม็ดนะ ก็ค่อนข้างมีรอยอยู่นะ แต่สภาพสีก็ยังโอเค ตรงนี้ก็เขาน่าจะติดลำโพงมา ตรงนี้เขาแกะออกเนี่ย นี่ก็ให้ดูข้างหลังนะครับ ดอกรูปยาง แต่ว่าแม็กยังสวยอยู่เนี่ย แม็กยังสวย ป้ายยังโอเค ก็ที่นั่งก็โอเคครับ เบาะผ้านะ คันนี้น่าจะเปลี่ยนเบาะมานะ ผมว่า ก็สภาพเครื่องนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ตรงนี้ก็มีว่ามันก็ตามอายุการใช้งานของมันนะ 29,999 บาทเนี่ย แล้วก็จากที่ดูเนี่ยไม่น่าจะมีรอยชนหนักนะ ผมดูเนี่ย เจ้าของก็เปิดให้ดูหมดครับ เป็นยังไงก็แต่ว่าแม็กเนี่ยสวย แม็กกับยางยังสวย ผมว่าใช้ได้อีกนานนะ สองอันเนี้ย แล้วก็อันนี้คือพรบนะครับ ก็วันนี้อัดวันที่ 8 ธันวานะครับ ก็อันนี้รายละเอียดรถนะครับ Corona ปี 91 รถดี เครื่องเกียร์ดี พร้อมใช้ แอร์เย็น หัวฉีด กระจกไฟฟ้า ยางใหม่วิ่งใช้งานกันยาวๆได้เลยครับ สนใจกดดูเบอร์โทรก็นี่ครับ เบอร์โทรเขานะครับ 0867777525 ปีเตอร์ คนเดิม สะดวกคุย ทางโทรศัพท์ไม่สะดวกคุยและอ่านแชทนะครับ ก็ถ้าสนใจก็โทรหาพี่ปีเตอร์ได้เลยนะครับ ให้ดูเบอร์โทรอีกที 0867777525 นะครับ ครับผมกับโคโรล่านะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ ผมเอารถมือสองมาให้ดูเรื่อยๆครับ